ค่ะเอาไปต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด จังหวัดหนองคาย จะสัมมนาโครงการประชาสัมพันธ์ และติดตามโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรและมาตรการคู่ขนานค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการสัมมนาโครงการประชาสัมพันธ์ และติดตามโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร และมาตรการคู่ขนาน ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแล การบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดของจังหวัดหนองคายจัดขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ แนวทางการดำเนินการ ตามนโยบายการโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร และมาตรการคู่ขนาน ปีการผลิต หกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะ
เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินการปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ โครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร และกะมาตรการคู่ขนาน ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า และกะเพื่อให้เป็นข้อมูลในการสรุปและกะประเมินผลการดำเนินโครงการนำเสนอต่อคณะกรรมการต่างๆต่อไปค่ะ ผู้เข้ารับการสัมมนากะประกอบด้วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดหนองคายกะประมาณ ห้าสิบ คนนำกันค่ะ